ด้วย
มาเมนูสุดท้ายแล้ว
แล้วผักชีล่ะก่อนหน้านี้ฉันโรยผักชีไปนี่
ท่านนายใส่ผักชีเพิ่มปิตภาพของเราจบแค่นี้
อ๋อ เอาละมายินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนที่มาเยี่ยมบ้านฉันในวันนี้เรามีอาหารดีเหล้าเลิศหญิงงามแล้วก็ยังมีชายหนุ่มรูปงามด้วยแล้ว
เอาละปล่อยให้เขากินข้าวดีๆเถอะ
ชนแก้วชนแก้ว
ชนแก้ว
เสี่ยวจริงวันนี้ย่าห่อเกี๊ยวทำไส้ไว้ตั้ง3อย่างเลยนะจ๊ะเดี๋ยวกินเยอะๆหน่อยนะ
มีจิ๊กโฉไหมครับ
ปู่ของหลานกินจิ๊กโฉไปหมดแล้ว ไส้3อย่างไม่ต้องกินคู่กับจิ๊กโฉหรอกเดี๋ยวไม่ได้รสชาติความสดใหม่
วันนี้ผมอยากกินเนี่ย
ก็ได้งั้นเดี๋ยวย่าจะให้ปู่ไปซื้อสักขวดนะ
คุณย่า ผมไปเอง
ได้ไปสิ
อืมอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าใครนะกินกันก่อนเลย
อร่อยมาก
เป็นไง
ข้าวเหนียวที่โครงหมูนี่อร่อยมาก
มีอะไร
ยืมจิ๊กโชว์หน่อย
จิ๊กโชว์อยู่ในครัวหยิบเลย พี่เจียวินฝีมือของพี่ไม่ตกเลยสักนิดอร่อยสุดๆเลย
กินเยอะๆนะ
เฉิงจือเพื่อนฉันคนนี้ไม่เลวใช่ไหม
พูดอะไรน่ะ ก็แค่น้องชายเท่านั้นเองอะ ใช่ไหมคะผู้กำกับ
อ๋อใช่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 เป็นแค่น้องชาย
น้องชายงั้นเหรอ
มาเหล่าติง
มากินกุ้งหน่อย
ปิดประตูให้ด้วยนะ
เจ้าเด็กคนนี้ แรงเยอะ
มา
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI.